ไม่ใช่หลังหินนี้เพื่อน
Watch out!
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าซ้ำน้องผู้กัน มาผมไปลองให้กันเพื่อน
อย่าเพื่อนอย่า
เฮ้ย มันระเบิดเพื่อน อย่าระเบิดน้องผู้กันนะเออ เฮ้ยมันสโมกว่ะ
ใช่ใช่มันจะ
เฮ้ยมันน็อกแล้วเพื่อน
ผมดึงเบอร์หนึ่งก่อนนะเบอร์หนึ่งเกิดจะได้แล้ว
เฮ้ย เพื่อน
เพื่อนดูทางนู้นให้หน่อยเพื่อนทางนู้นมีตัวหนึ่งอะ
Watch out!
โคตรซึ้งเลยว่ะ
นายเกิดไม่ได้แล้วให้เขายังเกิดได้
เฮ้ยโหน้ำตาไหลจัดเลยว่ะ
จริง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 เรื่องจริง เนี่ย500 IQ 300คงไม่พอ
เออเพื่อนเอาเรื่องกัน ใช่
Awesome.
เดี๋ยวถ้าเราได้ไก่พี่ไปแล้วน้อง
I got supplies.
อ่า
พี่เล่นตาสุดท้ายแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้เราได้ไก่อะน้อง
ถ้างั้นตานี้ไม่ต้องเอาไก่นะเดี๋ยวพี่อาร์มหนี
โอ้โหน้อง <laughs> คืออะไรวะเนี่ยเองก็เอาจริงเลยเราต้องเอาไก่ศักดิ์ศรี เรามีอยู่แล้วน้อง
I got supplies.
ไอ้เดี๋ยวตีมันอยู่ไม่ครบ เราต้องห้ามให้พี่อาร์มหนีนะทุกคน
เออจัดไปน้อง
เราต้องสลักไก่ใช่ไหม
ใช่เราต้องไม่เอาไก่
เองดูถูกฝีมือพี่เกินไปแล้วน้อง เองจากวันแมนว่า
เดี๋ยวหนูจะไประเบิดใส่พี่ด้วย
เฮ้ย น้องอย่าเอางั้นโอ้โห ให้พี่ได้ฉายแสงหน่อยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา มีคนมาว่ะมีคนมาว่ะ
บอดมั้งเพื่อน
เอ้า เสียง เสียงเพื่อนหรือเสียงบอทวะ
บอดเดี๋ยวเพื่อนยิงไปแล้ว
อ๋อ เกือบได้ฉายแสงแล้วเมื่อกี้ หน่อยต้องเปลี่ยนเกมอ่ะมันเอาดีทางนี้มันไม่ work อะน้อง พี่ไม่ใช่หรอก ไม่รุ่งอะยิงสู้เขาไม่ได้
พี่จะมาเล่นเกมอะไร
เฮ้ยเพื่อนมี
เล่นอี
หา
คนข้างหน้า
เป็ดเอ้ยมีคน
หาเกม เฮ้ยไหนไหนไหนมามาอย่าบวกมันนะ น้องเดี๋ยวพี่
Watch out!
เบอร์สี่
เดี๋ยวพี่ไม่เลิก
มีคนนะ
ข้างบนก็มี
เอ็งมี เอ็งมีเกมอะไรแนะนำมาวะน้อง ที่แบบสู้ได้อะที่แบบสู้เขาได้อะ
ไอตัวดึงเพื่อนที่เสาตายนะ
เฮ้ย
มันน่าจะตีเดียวกันอะ
จัดไป ได้ได้ได้จัดไปเพื่อน
มันน่าจะยังดึงไม่ทันนะเมื่อกี้
มาแล้วครับ อยู่ไหนเพื่อนผมมาแล้ว
หินนี่เพื่อน
Watch out!
โอ้ใคร300นัดอ่ะ มีตัวลงนะตรงพี่อาร์ม อ่ะ
Watch out!
หินตายหินตาย
ตัวโดด
เดี๋ยวบ้านที่เพื่อน
เฮ้ยแค่เน็ตเป็นไรวะ โอ้แม่งค้าง
สวยละ โดด
แม่งเน็ตแม่งค้างเลยเพื่อนเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเพื่อนเราชุบนายได้
สาดทิ่มมาอย่างดีเลยแม่ง
I'm recalling a teammate.
นายกีบเลยไป
Thanks.
ตัวแม่งค้างเลยเพื่อนเมื่อกี้ เซ็งเลย
มันสองตีนั่นน่ะ
โอ้โคตรเยอะอะ
ใช่มันสองตี
บินไปหาแม่งเลยดีกว่าวะเชียหัวร้อนละ
เอาบ้านนี้ก่อนเพื่อนบ้านนี้ยังไม่ตาย
Marked a location.
มีรถอีกตัวเฮีย
Watch out!
เฮ้ย ไอตัวนี้มาไหนวะ
เอ็งรู้จัก เลือดมันร้อนนะเพื่อน
โอเคเพื่อน เนี่ย
ไปอีกคันนึงนะคันนู้นก็จอดไว้
โดน เพื่อนโดนล้าไปแล้วใช่ไหม
Watch out!
นี่เพื่อนเอ็งดูช็อตนี้
พี่อาร์มกูเอาไม่จริง
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แม่งแขนจัด
อาจริงว่าที่หนึ่งไม่ได้เลิกนะ
<laughs> เฮ้ยเอ็งโห เอ็งหาว่าพี่ทำอย่างนี้คือว่าเป็นที่หนึ่งไม่ได้น้องเอ็งดูให้จบก่อน
ไม่ใช่ เอาเราไม่จริงเราไม่จริง
เอ็งดูให้จบก่อนน้องเอ้ยไม่ได้วะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอามันดี
ผมลากให้แล้วผมลากให้แล้วตัวนั้นอะตัวหลังตัวที่เพื่อนยิง
อ้าว
มันตายแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่คนเนี้ยเอา
อ้าว
เพื่อนไม่ดูคิวเพื่อนเหรอ
เขินเลย เขินจัดเลย เอาดีเพื่อน
ก็เนี่ยระเบียงเนี่ยผมลากให้เพื่อนแล้ว
Watch out!
โหเศร้าจัดเลยวะ
แต่มันยังมีทาง นี้
Watch out!
ตายได้เลย ไอ้พวกนี้
พี่อาร์มเก็บศพนี้ได้นะมี
โอ้
M4 อยู่
Marked an enemy's death crate.
จัดไปน้อง
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ
มันเยอะเพราะมันสองตีอะเพื่อน
มาแล้วครับไหนน้องพี่มาแล้ว อ่ะ
พี่อาร์มกว่าพี่อาร์มจะลงมาเขายิงกันหมดแล้วมั้ง
เห็นใครเลยวะ เอา เอาดีน้อง โห เศร้าเศร้าจัดเลย
ก่อนพี่จะขับรถมาวนน่ะพี่วนวนเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ
มันยังดาวนะมันยังดาวนะมันยังไม่ตายนะ
เองบอกว่าพี่วน
เฮ้ย
วนหา
ใช่ใช่ใช่
อะไรใช่ปะ บอกพี่จะวนหาอะไรวะ
มันอยู่ไหนวะเพื่อน
เฮ้ยคุณสามปะวะเออ
เฮ้ยนี่เพื่อนโดดทางนี้เต็มเลย
อีกแล้วเหรอ หลังเข้า ระวัง
เกียร์ไม่ตาย
โหเป็นตี้เลย
ทางนี้มีทางนี้มี
ใช่ใช่มันมีตัวยิงอยู่ตัวหนึ่ง
หลังก้อนหินนี่ดาว ที่มันโดดสองตัวนะตรงเนี้ย
สองตัวเพื่อน ผมเห็นสองตัว เดินเดินรีเฟกแม่งเลย
เพื่อนระวังทางนี้นะทางนี้มีนะ เพื่อนวิ่งไปยิงหลังหินนี้ก่อน ออกขวาไปอะ
เป็นหลังผมไปตายไปเนี่ย
ไม่ออกขวาไป
ทางนี้มีตัวน้อง
หลังหินนี่ยังอยู่นะ
หลังหินน้อง
อ๋อหลังหินไหลตายแล้วหลังหินไหลตายแล้ว
ไม่ใช่หลังหินนี้เพื่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าทำน้องผู้กัน
มันหัวแตกแล้วอะแป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่โผล่ว่ะ
มาผมไปลองให้กันเพื่อน
อย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย มันระเบิดเพื่อน อย่าระเบิดน้องผู้กันนะเออ เฮ้ยมันสโมกว่ะ
ใช่ใช่มันจะ
เฮ้ยมันน็อกแล้วเพื่อน
ผมดึงเบอร์หนึ่งก่อนนะเบอร์หนึ่งเกิดจะได้แล้ว
เฮ้ย เพื่อน
เพื่อนดูทางนู้นให้หน่อยเพื่อนทางนู้นมีตัวหนึ่งอะ
โคตรซึ้งเลยว่ะ
นายเกิดไม่ได้แล้วให้เขายังเกิดได้
เฮ้ยโหน้ำตาไหลจัดเลยว่ะ
จริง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 เรื่องจริง เนี่ย500ไอคิว300คงไม่พอ
เออเพื่อนเอาเรื่องกัน ใช่
Awesome.
เอาเนี่ยดีกว่าน้องเอ็งมียาอีกป่าวะน้อง
มี แต่พี่ไม่บอกหนูอะ
เช่าจัดเลย
แล้วตัวนี้ยังไม่ตายเลยวะเพื่อน
เฮ้ยเอาดี
เอายาเม็ดเปล่า
หายไปไหนไม่รู้อะไอตัวที่ผมยิงดาวล่าสุดอะ
เฮ้ยขอบคุณครับ อ้าวเองให้แต่ยาเม็ดมาเองไม่ให้ยาน้ำพี่มาพี่จะกินไงอะน้องติดคอเลย เฮ้ยมันจะผ่านสายตาเราไปได้ไงเพื่อน
ก็เนี่ยมันหายจริงๆยังไม่ได้คิว อ๋อเนี่ยไหลตายแล้ว
อืมนี่ไงเพื่อน
นี่มันตายเนี่ย
มัน จะหายเราในรอดสายตาเราไปได้ไง
มันตายเนี่ยมันเพื่อนมันน่าอยู่ทางนี้เว้ยมันขานมาทางเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ย เพื่อนดู
นี่อะ
อามกูโดนอีกละ
ไอ้เชี่ยนี่เอาปืนยิงเป็นM16เลยไม่ยิงทีนะ
อุ้ยมันขับรถ
ผม
มา
อ่ะเหรอ
มาเถอะน้อง
เสียงรถเพื่อนนี่ ตกใจหมด
เอ้ยกี้มันสตาร์ทมอไซค์ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เอ้าไอ้เชี่ยหมัดไปต่อยเขาอีกโอ้เช็ดแม่เอ้ยไม่ได้ถือปืน รั่วเลยหมัดไปต่อยเขา
เพื่อนดูทางนี้ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะรับหลังให้ ผมรับทางนี้ให้ โอ้นี่ไงโดนแล้วเพื่อนมันอยู่นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
นี่อะครับตรงนี้ ผมก็จะบอกเลยเพื่อน
นอนอยู่นั่นเลยนะ
ไม่เห็นมันอะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อยู่หลังมา
เกิดไปได้แล้วด้วย
เฮ้ยรถมา เฮ้ยเชี่ยโหแม่งยิงทีเผลอ
โอ้
โอ้โหลูกกระสุนหมดโอ้โหเต็มที่เลยอะ
ผมไม่เห็นได้ว่าตัวที่นอนเนี่ย
ตรงพวกกันเต็มที่เลย
โหแม่งเล่นแล้วหมดทีมนะ
เออ
โคตรเยอะ
ไม่ได้ ไม่ได้นอนแล้วเพื่อน
งานใหญ่แล้วทีนี้ จะยิงไป37ทำอะไรวะเนี่ยกู